ถูกพรากไปต่อหน้าต่อตาเกิดอะไรขึ้นกับชายผู้เลี้ยงช้างตัวนี้และช้างของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เรื่องเขาเลี้ยงช้างมาตั้งแต่เกิดบัดนี้มันเฝ้ามองเขาร้องไห้ขณะที่ตำรวจพาตัวเขาไป เสียงสายลมโชยแผ่ว พัดใบไม้แห้งไหว กลิ่นดินชื้นลอยมา ความเงียบเข้าปกคลุม บ้านไม้เก่าทรุดโทรม แสงตะวันลับขอบฟ้า ในอกเขารู้สึกหนักอึ้ง หัวใจเต้นระรัว เหงื่อเย็นไหลซึม เสื้อผ้าเปียกชื้น หางตาเห็นเงาตะคุ่ม ช้างตัวมหึมายืนนิ่ง ดวงตาฉายแววห่วงใย มันจ้องมองเขาไม่วางตา เหมือนจะรับรู้ความรู้สึก เสียงกรีดร้องในใจ เขาพยายามกลั้นน้ำตา แต่มันก็ไหลริน หยดลงบนแก้มสาก ความทรงจำมากมาย ผุดขึ้นมาในห้วงคิด ตั้งแต่วันแรกที่พบกัน ลูกช้างน้อยน่ารัก เขาเฝ้าเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม ทุกวันทุกคืน ผูกพันกันเกินคำบรรยาย บัดนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงฝีเท้าดังขึ้น ใกล้เข้ามาทุกขณะ เงาคนปรากฏชัดเจน ในชุดเครื่องแบบสีเข้ม เสียงกุญแจมือดังขึ้น คมกริบเสียดแทงใจ โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ความหวาดกลัวเข้าเกาะกุม เขารู้สึกชาว่าไปทั่วร่าง เหมือนยืนอยู่ปากเหว ช้างขยับตัวเล็กน้อย ส่งเสียงร้องเบาๆ คล้ายจะปลอบโยน หรือจะบอกลา มือหยาบกระด้างของตำรวจ คว้าแขนเขาไว้แน่น ดึงให้ลุกขึ้นช้าๆ สายตาเขาเหลือบมอง ไปที่ช้างเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาคู่นั้นยังคงจ้องมอง เต็มไปด้วยความเศร้า และความเข้าใจ เขาถูกพาเดินออกไป ก้าวช้าๆอย่างไร้เรี่ยวแรง เสียงโซ่ตรวนดังแครกๆก้องอยู่ในความเงียบ ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท ดาวดวงแรกปรากฏขึ้น ช้างยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองตามร่างที่ค่อยๆเลื่อนหายไปในความมืด ความรู้สึกเดียวดายเข้าปกคลุม ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และความเจ็บปวด ที่ไม่มีวันจางหาย เสียงโซ่ตรวนดังแครกๆสะท้อนก้องในความเงียบ ยามราตรีเริ่มโรยตัว อากาศเย็นเยือก ซึมผ่านเสื้อผ้าบางๆเข้าถึงกระดูก เขาก้าวเท้าไปข้างหน้า อย่างเชื่องช้า หนักอึ้ง ทุกย่างก้าวคือความทรมาน เหมือนร่างกายถูกฉีกกระชาก ออกจากวิญญาณ ดวงตาพร่าเลือนด้วยน้ำตา ยังคงจับจ้องไปที่เงาตะคุ่ม ของช้างตัวมหึมา ที่ยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน มันดูตัวเล็กกว่าที่เคย ภายใต้แสงจันทร์ที่ริบหรี่ เหมือนส่วนหนึ่งของชีวิต กำลังถูกพรากไป ลมหายใจติดขัด เสียงสะอื้นหลุดรอดออกมา ความเจ็บปวดแล่นแปลบ ไปทั่วทั้งร่าง รถยนต์คันใหญ่จอดรออยู่ ประตูถูกเปิดออก กลิ่นเบาะหนังเก่าๆและกลิ่นน้ำมันเครื่อง ลอยเข้ามาเตะจมูก เขาถูกผลักเบาๆให้เข้าไปนั่งด้านใน เสียงประตูถูกปิดลง ดังสนั่นลั่นไปทั้งป่า ราวกับเสียงคำราม ของสัตว์ร้ายที่กำลังกลืนกิน อิสรภาพของเขา แผ่นหลังเขากดทับ กับพนักพิงแข็งกระด้าง มือที่ถูกพันธนาการ รู้สึกชาและเย็นเฉียบ สายตาเขากวาดมองไปรอบๆใบหน้าของเจ้าหน้าที่ แต่ละคนดูเรียบเฉย ไร้อารมณ์ใดๆไม่มีแม้แต่แววเห็นใจ ในชะตากรรมของเขา รถเริ่มเคลื่อนตัวช้าๆออกไปจากบริเวณบ้าน ผ่านต้นไม้ใหญ่ที่คุ้นเคย ผ่านลำธารที่เคยลงไปอาบน้ำ กับเจ้าช้างน้อยของเขา ภาพเหล่านั้น ย้อนกลับมาหลอกหลอน ในความทรงจำ วันที่เขาพบลูกช้าง ตัวน้อยนอนขดอยู่ ใกล้ร่างแม่ที่ไร้วิญญาณ ในป่าลึก มันยังคงมีชีวิตรอด ด้วยปาฏิหาริย์ เขาอุ้มมันขึ้นมา ตัวมันสั่นเทาด้วยความกลัว และหนาวเหน็บ หัวใจเขารู้สึกผูกพันทันที จากวันนั้น เขาทุ่มเททั้งชีวิต เลี้ยงดูมันอย่างดีที่สุด จากลูกช้างตัวเล็กๆเติบโตเป็นช้างตัวใหญ่ ที่สง่างามและแสนรู้ ชื่อของมันคือพลายงาม ความผูกพันของพวกเขา อย่างรากลึกเกินกว่า ที่ใครจะเข้าใจได้ พลายงามไม่เคยอยู่ห่าง มันมักจะตามเขาไปทุกที่ ไม่ว่าเขาจะไปหาของป่า หรือออกไปจับปลาในลำธาร มันคือเงาของเขา และเขาคือโลกทั้งใบของมัน แต่ตอนนี้ โลกใบนั้นกำลังพังทลายลง เขาเหลือบมองกระจกข้าง ภาพบ้านเรือน และป่าไม้เบื้องหลัง ค่อยๆจางหายไป จนเหลือเพียงความมืดมิด กับแสงไฟหน้ารถที่ส่องนำทาง ความโดดเดี่ยวเข้าเกาะกลุ่ม ความกังวลถาโถมเข้ามา พลายงามจะเป็นอย่างไร ใครจะดูแลมัน ใครจะป้อนอาหาร ใครจะอาบน้ำให้มัน ความทรงจำเมื่อเช้า ยังคงชัดเจนในใจ เมื่อกลุ่มคนแปลกหน้า ซึ่งต่อมาเขารู้ว่าเป็นตำรวจ มาที่บ้านของเขา พวกเขากล่าวหาว่า เขาครอบครองสัตว์ป่า โดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งๆ ทที่พลายงาม ไม่ใช่สัตว์ป่าที่เขาจับมา มันคือลูกของแผ่นดิน และเป็นเสมือนลูกของเขา ที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด เสียงทุ้มของหัวหน้าตำรวจ ยังคงก้องอยู่ในหู คุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งผิดกฎหมาย ช้างต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสม ไม่ใช่ในป่ารกอย่างนี้ เขาพยายามอธิบาย ด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีใครรับฟัง พวกเขาไม่สนใจ ความผูกพันที่เขามี กับพลายงาม พวกเขาเห็นเพียง ข้อกฎหมายที่ตายตัว และความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ ถนนลูกรังขรุขระทำให้รถโคลงเคลง ร่างกายของเขากระแทกไปมา ความรู้สึกคลื่นไส้แล่นขึ้นมา พร้อมกับความอ่อนล้า ที่กัดกินทุกส่วนของร่างกาย เมื่อรถหยุดลงในที่สุด เขารู้สึกถึงกลิ่นปูนซีเมนต์และกลิ่นอับชื้น ของสถานที่ที่เขาไม่คุ้นเคย แสงไฟนีออนสว่างจ้า แยงตาจนพร่าเลือน เขาถูกนำตัวลงจากรถ เข้าสู่ห้องเล็กๆ ที่ดูเย็นชาและมืดมิด มีเพียงโต๊ะไม้เก่าๆ กับเก้าอี้สองตัว ผนังห้องเป็นสีเทาหม่น มีรอยคราบสกปรกเกรอะกรัง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง ต่างจากความเงียบในป่า ที่เคยปลอบประโลมจิตใจ นี่คือความเงียบที่กดดัน ความอ้างว้างกัดกินหัวใจ เขาพยายามหลับตาลง เพื่อหลีกหนีความจริง แต่ภาพของพลายงาม ยังคงฉายชัดในมโนสำนึก ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และคำถามที่ไม่มีคำตอบ ในห้วงความคิดของเขา เขาได้ยินเสียงแผ่วๆ เสียงของพลายงาม ที่กำลังส่งเสียงร้อง ด้วยความโหยหวน มันคงกำลังตามหาเขา คงกำลังเดินวงเวียน อยู่รอบๆบริเวณบ้าน ด้วยความสับสน และเดียวดาย เสียงหอบหายใจของเขา ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายเริ่มสั่นเทา จากความหนาวเย็น และความหวาดกลัว เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด เขาไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับไป หาพลายงามอีกหรือไม่ ความมืดมิดภายนอกหน้าต่าง สะท้อนความมืดมิด ในจิตใจของเขา คืนนี้เป็นคืนที่ยาวนานที่สุด ในชีวิตของเขา และคงเป็นคืนที่ยาวนานที่สุด สำหรับพลายงามเช่นกัน ความสิ้นหวังค่อยๆ คืบคลานเข้ามา กัดกินความหวังเล็กๆที่เขามีอยู่ เขาได้แต่ภาวนา ขอให้พลายงามปลอดภัย และแข็งแรง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เสียงประตูห้องขัง เปิดออกเบาๆ พร้อมกับแสงไฟ ที่สว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง ชายในเครื่องแบบคนเดิม เดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขาไร้อารมณ์ เหมือนรูปปั้นหิน เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่ง มาตรงหน้า กระดาษที่มีแต่ตัวอักษร ที่เขาอ่านไม่เข้าใจนัก แต่ความรู้สึกบางอย่าง บอกเขาว่า ชีวิตของเขา กำลังจะเปลี่ยนไป อย่างสิ้นเชิง เขาเงยหน้ามอง ชายคนนั้นช้าๆน้ำตาที่แห้งเหือดไปแล้ว กลับเอ่อล้นขึ้นมาใหม่ ในดวงตาของเขา เต็มไปด้วยคำถาม ที่ไม่กล้าเอ่ยออกไป และชายคนนั้น ก็ยังคงยืนนิ่ง จ้องมองเขาด้วยสายตา ที่ว่างเปล่า ความเงียบยังคงอยู่ เป็นความเงียบที่บอกเล่า เรื่องราวมากมาย เรื่องราวของความอยุติธรรม เรื่องราวของการพลัดพราก และเรื่องราวของชะตากรรม ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ ข้างนอก เสียงของแมลงกลางคืน ยังคงดังระงม แต่ในห้องขังนี้ มีเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง และเสียงของความคิด ที่พันกันยุ่งเหยิง ไม่มีทางออก เขารู้สึกถึงความอ่อนแรง ที่เข้าครอบงำ อยากจะหลับตา และตื่นขึ้นมาพบว่า นี่เป็นเพียงความฝันร้าย แต่ความเย็นจากพื้นหิน และความเจ็บปวดในอก ย้ำเตือนว่า นี่คือความจริง ที่โหดร้าย ที่สุดในชีวิต ของเขา และของพลายงาม ชายคนนั้นจ้องมอง กระดาษในมือของตำรวจ ตัวอักษรเรียงรายกัน ดูคล้ายลายแทง ที่เขาไม่มีวันเข้าใจ สมองของเขาชาชิน จากความเหนื่อยล้า และความหวาดกลัว เขาได้แต่ส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลริน จนหยดลงบนเอกสารนั้น ตำรวจชายคนเดิม ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ก่อนจะดึงกระดาษคืน แล้วเดินออกไปจากห้อง พร้อมกับปิดประตูลง เสียงดังสนั่นอีกครั้ง ทิ้งให้เขาจมดิ่ง อยู่กับความมืดมิด และความเงียบงัน ที่หนักอึ้งกว่าเดิม ความเย็นจากพื้นหิน กัดกินเข้ามาในร่างกาย เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ของความมืดมิดนี้ ถูกผนวกรวมเข้าด้วยกัน กับความสิ้นหวัง ภาพของพลายงาม วงเวียนอยู่ในความคิด มันคงกำลังเดินวนไปมา รอบๆบริเวณบ้าน ด้วยความสับสน และหวาดกลัว ดวงตาใสซื่อคู่นั้น คงกำลังมองหาเขา ส่งเสียงร้องครวญคราง ด้วยความโหยหา ที่เขาไม่อาจได้ยิน และไม่อาจตอบรับได้ เขาคิดถึงสัมผัส อันอบอุ่นของงวงช้าง ที่มักจะลูบไล้แขนเขาเบาๆยามที่เขานั่งพักผ่อน ใต้ร่มไม้ใหญ่ คิดถึงเสียงคำรามเบาๆ เมื่อมันเห็นเขาเดินกลับมา จากป่า พร้อมกับอาหารโปรดของมัน เสียงแผ่วๆในตอนเช้าตรู่ ที่พลายงามส่งเสียงปลุกเขา เพื่อไปอาบน้ำในลำธาร แสงแดดยามเช้าส่องกระทบ ผิวกายมันที่เปียกชื้น ดูระยิบระยับราวกับเพชร นั่นคือชีวิตของเขา ชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข ความผูกพันที่บริสุทธิ์ กับสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิต มันคือทั้งหมดที่เขามี และตอนนี้ ทุกอย่างกำลังถูกพรากไป ความรู้สึกคับข้องใจ ปะทุขึ้นมาในอก เขากำมือแน่น จนเล็บจิกลงไป ในเนื้อฝ่ามือ ความเจ็บปวดทางกาย ไม่อาจเทียบได้เลย กับความเจ็บปวดทางใจ ที่เขากำลังเผชิญอยู่ เขาไม่เข้าใจ ทำไมถึงเกิดเรื่องเช่นนี้ เขาก็แค่เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง ที่เขาพบตั้งแต่เล็ก สัตว์เลี้ยงที่เขาให้ความรัก และไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยทำอันตรายต่อผู้ใด พลายงามเป็นช้างที่อ่อนโยน และแสนรู้ มันไม่เคยสร้างปัญหา หรือทำร้ายชาวบ้าน มันเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านเล็กๆใกล้ป่าของเขา แล้วทำไมเล่า ทำไมเขาต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ ในที่มืดมิดและเย็นเยือก ถูกปฏิบัติราวกับอาชญากร เพียงเพราะเขารัก และเลี้ยงดูพลายงาม เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกุกกัก ของกุญแจ ประตูเปิดออก คราวนี้มีชายแปลกหน้า สองคนเดินเข้ามา ท่าทางเคร่งขรึม พวกเขาเริ่มตั้งคำถาม ด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถามถึงเอกสาร ถามถึงที่มาของช้าง ถามถึงเจตนาของเขา เขาพยายามตอบ ด้วยเสียงสั่นเครือ เล่าเรื่องราว ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่คำพูดของเขา ดูเหมือนจะไม่ถูกรับฟัง หรืออาจจะฟัง แต่ไม่เข้าใจ พวกเขาใช้ภาษา ที่เขาไม่คุ้นเคยนัก เป็นภาษาของกฎหมาย ที่ซับซ้อนและห่างไกล จากชีวิตเรียบง่ายของเขา ทุกคำถามที่ถูกถาม เหมือนมีกำแพงสูงใหญ่ กั้นขวางอยู่ระหว่างเขา กับผู้ที่สอบสวน ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีความเห็นใจ มีเพียงแต่การตีความ ตามตัวบทกฎหมาย ที่พวกเขายึดมั่น เขานึกถึงคำพูดของพ่อ ที่เคยบอกไว้ว่า บางครั้งกฎหมายก็ไม่ได้ เป็นธรรมเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อมัน ไม่ได้มองเห็นหัวใจ คำพูดนั้น สะท้อนก้องอยู่ในหัว อย่างชัดเจนในตอนนี้ การสอบสวนดำเนินต่อไป ยาวนานหลายชั่วโมง ความเหนื่อยล้าถาโถม จนเขาแทบจะทรุดลง แต่เขาก็ยังคงพยายาม ที่จะอธิบาย และปกป้องพลายงาม จนกระทั่งเช้าตรู่ แสงแรกของวันใหม่ ลอดผ่านช่องลมเล็กๆเข้ามาในห้อง มันเป็นแสงที่ดูหม่นหมอง ไม่สดใสเหมือนแสงตะวัน ที่เคยส่องผ่านหมู่ไม้ กระทบตัวเขา และพลายงามในทุกเช้า เสียงนกร้อง ที่เคยคุ้นหู ถูกแทนที่ด้วย เสียงกุญแจกระทบกัน และเสียงฝีเท้า ของเจ้าหน้าที่ ท้องของเขารู้สึกปั่นป่วน จากความหิว แต่ความรู้สึกห่วงใย พลายงาม กลับมีมากกว่า ความหิวโหยของตนเอง เขาคิดถึงพลายงาม ที่คงจะหิวแล้ว ปกติเขาจะรีบตื่น ไปหาผลไม้และหญ้าสด มาให้มันกินในทุกเช้า ตอนนี้ใครจะทำเช่นนั้น ใครจะดูแลช้างผู้ซื่อสัตย์ ที่ถูกทอดทิ้งไว้เพียงลำพัง ในความมืดมิดของป่า เขารู้สึกถึงหยาดน้ำตา ที่ไหลลงมาอีกครั้ง มันเป็นหยาดน้ำตา แห่งความสิ้นหวัง ที่ไม่อาจควบคุมได้ ตำรวจชายคนเดิมเดินเข้ามา พร้อมกับอาหารเช้า ที่วางลงบนโต๊ะไม้เก่าๆมันเป็นข้าวกับไข่เจียว ที่ดูไม่น่ากินนัก เขาไม่ได้รู้สึกหิวเลย แต่ร่างกายกลับส่งสัญญาณ บางอย่างที่บีบให้ต้องกิน เขาเหลือบมองไปยังประตู ที่เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย มีชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ พร้อมกับสีหน้าเรียบเฉย เขาพยายามรวบรวม พละกำลังทั้งหมด เพื่อเอ่ยถามคำถาม ที่ติดค้างอยู่ในใจ พลายงามมันอยู่ที่ไหน มันเป็นอย่างไรบ้าง เสียงของเขาแผ่วเบา แทบจะไม่ได้ยิน แต่ตำรวจชายคนนั้น กลับได้ยิน เขาหันมามอง ด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ก่อนจะตอบกลับมา ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา และไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆไม่ต้องห่วง มันปลอดภัยดี กำลังถูกส่งไปที่ศูนย์ คำว่าศูนย์ นั้น ราวกับสายฟ้าฟาดลงมา กลางใจเขา ศูนย์อะไร ศูนย์ที่ไหน ศูนย์ที่เขาไม่มีวัน ได้พบกับพลายงามอีก ร่างกายเขาสั่นสะท้าน ความกลัวเข้าเกาะกุม ความหวังริบหรี่ ที่เคยมีอยู่ มาลายหายไปในพริบตา พลายงามจะต้องไปอยู่ในที่ ที่มันไม่รู้จัก ต้องอยู่กับคนแปลกหน้า ไม่มีเขาคอยดูแล คิดถึงดวงตาที่เคยเต็มไปด้วย ความสดใสและร่าเริง บัดนี้มันคงเต็มไปด้วย ความสับสนและหวาดกลัว เช่นเดียวกับเขา เขาได้แต่กำมือแน่น พยายามกลั้นเสียงสะอื้น ที่จุกอยู่ในลำคอ ความรู้สึกผิด เข้าครอบงำ ทำไมเขาถึงปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ทำไมเขาถึงปกป้องพลายงามไม่ได้ นี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ ในชีวิตของเขา และพลายงาม จะเป็นอย่างไรต่อไป ชีวิตที่เหลือของมัน จะต้องเป็นอย่างไร เมื่อไม่มีเขาอยู่เคียงข้าง คำถามเหล่านี้ วงเวียนอยู่ในหัว โดยไม่มีคำตอบ โลกทั้งใบของเขา และพลายงาม ได้พังทลายลงแล้ว ในเช้าวันใหม่นี้ ที่ไม่มีแสงสว่างใด สำหรับพวกเขาอีก มีเพียงแต่ความมืดมิด และความอ้างว้าง ที่รออยู่เบื้องหน้า ไม่สิ้นสุด หลายปีผ่านไป ในคุกที่เย็นเยือก เขานั่งมองท้องฟ้าสีเทา ผ่านลูกกรงเหล็ก เส้นผมขาวโพลน ร่องรอยความชราปรากฏชัด บนใบหน้ากร้านแดด แต่ในดวงตาคู่นั้น ยังคงมีความเศร้า และความห่วงใย พลายงามไม่เคยจางหายไป จากความคิดของเขาเลย เขาได้ยินเรื่องราว ของศูนย์อนุรักษ์ช้าง ที่พลายงามถูกส่งไป ได้ยินว่ามันปลอดภัยดี และปรับตัวได้ แต่เขารู้ดีว่า ไม่มีที่ไหน จะเหมือนบ้านของมัน และไม่มีใคร จะเข้าใจมัน เท่าเขา ในความฝันยามค่ำคืน เขามักจะเห็นภาพ ของพลายงามวิ่งเล่น ในป่ากว้างใหญ่ ส่งเสียงร้องทักทายเขา ในยามเช้า ภาพเหล่านั้น คือสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยง หัวใจของเขา ให้ยังคงมีชีวิตอยู่ วันหนึ่ง มีจดหมายฉบับหนึ่ง ส่งมาถึงเขา จากผู้ดูแลคนใหม่ ของพลายงาม ข้อความนั้นเขียนว่า พลายงามยังคงรอคอยคุณ มันมักจะมองไปที่เส้นทางเดิม ที่เคยเห็นคุณเดินจากไป ราวกับรู้ว่าสักวันหนึ่ง คุณจะกลับมา น้ำตาไหลรินอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่หยาดน้ำตาแห่งความเศร้า เพียงอย่างเดียว มันคือหยาดน้ำตาแห่งความหวัง และความรัก ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขารู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ กลับไปพบพลายงามอีกเลย ชีวิตของเขา คงต้องจบลงในกรงขังนี้ แต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่า ความผูกพันที่เขามี กับพลายงามนั้น จะคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าระยะทาง หรือเวลา จะพรากพวกเขาจากกัน นานเพียงใดก็ตาม ในที่สุด เขาก็หลับตาลงอย่างสงบ พร้อมกับภาพของพลายงาม ที่ยืนรอคอยเขาอยู่ ใต้ร่มไม้ใหญ่ ในป่าที่เขารัก และในโลกอีกใบหนึ่ง พลายงามก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองไปยังเส้นทาง ที่เคยเห็นเงาของชายผู้เป็นที่รัก เดินจากไป รอคอยอย่างซื่อสัตย์ ชั่วนิรันดร์